สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ New Age Techniques นะคะ เราจากจะมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์นะคะ จริงๆแล้วในวัยของนิสิตก็อาจจะไม่ได้คิดถึงสิ่งนี้ แต่อาจจะฟังเรื่องนี้นะคะแล้วกลับไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ ว่าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายอยากจะมีผิวพรรณที่อ่อนเยาว์ไหมนะคะ New Age Techniques เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับว่ามีเทคโนโลยีใหม่อะไรออกมา สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการทำวิจัยนะคะ การทำวิจัยเพื่อที่จะได้เทคโนโลยีใหม่ในการ ชะลอ ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ในคลิปนี้สิ่งที่อาจารย์อยากจะเอามาคุยกับพวกเรา เช่น การใช้ Meso Glow นะคะ Meso คืออะไร นะคะ การใช้ Meso Glow Meso คืออะไรนะคะ Meso คือ คือการผสม นะคะ คือการผสม สารซึ่งอาจจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ วิตามิน แร่ธาตุนะคะ สารเคมีนะคะ ซึ่ง สามารถนำมาพอกผิวแล้วทำให้เรามีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ อาจจะเป็นการลอกผิว อาจจะเป็นการบำรุง อาจจะเป็นการฟื้นฟู อาจจะเป็นการเติมวิตามิน นะคะ ยังมีอีกคือเป็นเรื่องของ mesotherapy ในการที่จะฉีด นะคะ ในการที่จะฉีดสารบางอย่างเข้าร่างกาย โดยสารเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของค็อกเทล นั่นคือหมายความว่ามีการผสม ระหว่าง ยาตัวต่างๆ วิตามินตัวต่างๆนะคะ สารตั้งต้นตัวต่างๆ ผสมให้เกิดเป็นสูตรเฉพาะ ของแต่ละแบรนด์ ทีนี้ถามว่า มัน work ไหม นะคะ ฉีดแล้วมัน work ไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น meso ฉีดเพื่อลดความอ้วน ฉีดเพื่อผิวขาว ฉีดเพื่อผิวตึงนะคะ ฉีดเพื่อ เพื่ออะไรหลายๆอย่าง ให้เรามีความมั่นใจในร่างกายของเรามากขึ้น ก่อนที่จะไปตอบว่า ได้ผลไหมนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะต้อง ให้ความรู้กับพวกเราก่อนก็คือ mesotherapy ที่เป็นการฉีดเข้าไป อยากจะให้คำนึงถึงความปลอดภัยมาเป็นอันดับสำคัญ อันดับต้นๆนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อบริการ mesotherapy ให้คิดก่อนว่า สูตรตัวนั้นยาตัวนั้นที่กำลังฉีดเนี่ยได้รับ การรับรองจาก เอฟ ดี เอ ไหมนะคะ เอฟ ดี เอ คือ Food and Drug นะคะ องค์การอาหารและยา อย. คือได้ อย. หรือยังนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อย. ในประเทศไทยหรือ อย. ในต่างประเทศนะคะ อย. ในประเทศที่ได้รับความนิยมและเชื่อถือคือ ยู เอส เอฟ ดี เอ นะคะ เช็คก่อนนะคะ เช็คก่อนจ่ายนะ ก่อนที่จะไปฉีดอะไรเข้าร่างกายเช็คก่อนว่ายาตัวนี้ได้รับมาตรฐานหรือไม่นะคะ ถ้าเราพูดถึงการฉีดสิ่งที่จะไม่พูดไม่ได้เลยคือ wrinkle reduction โดยการฉีด Botulinum Toxin Type A นะคะ หรือชื่อทางการค้าที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปว่า Botox การฉีด Botulinum Toxin Type A เนี่ยก็เป็นการลดริ้วรอยโดยการที่หลักการของมันคือ เราฉีดยาจำนวนหนึ่งเข้าไปเพื่อให้ ริ้วรอยของเราเนี่ยมันไม่เกิดร่องนะคะ เวลาเรายิ้มแล้วมันไม่ขยับ นะคะ หน้าแข็งเลยนะคะ ลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นมันเกิดจากการใช้ประโยชน์ของ Botulinum Toxin Type A ซึ่งใช้รักษาปัญหาพวกกล้ามเนื้อกระตุก เคยไหมคะ เคยเห็นบุคคลที่มีลักษณะของกล้ามเนื้อกระตุก คือต่อให้ไม่ทำอะไรก็ตาม นะคะ ลักษณะของเนื้อก็จะกระตุกอยู่ตลอดเวลา นะ Botulinum Botulinum Toxin Type A เนี่ยก็ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อจะรักษาโรค แล้วผลพลอยได้ของการรักษาโรคนี้เอง ที่ทำให้แพทย์ผิวหนังพบว่า มันสามารถระงับการเคลื่อนที่ของริ้วรอยได้ด้วย นะคะ ดังนั้น ผลพลอยได้จึงทำให้เกิดตลาด cosmetic มหาศาลของโลกใบนี้นะคะ เซเลบริตี้ส่วนใหญ่ผู้มีชื่อเสียงส่วนใหญ่ที่จะไม่ได้รับการฉีดโบท็อกซ์หาแทบไม่มี นะคะ จ่ายเงิน ห้าพัน หมื่นหนึ่ง สามารถลดริ้วรอยได้กลับมา look young ภายในไม่กี่ชั่วโมง ยิ้มแล้วไม่มีร่องนะคะ หน้าตึงตลอดเวลานะคะ Botulinum Toxin Type A เนี่ยมีชื่อทางการค้าเป็นแบรนด์อยู่หลากหลายยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะผลิตทางฝั่งอเมริกา ผลิตทางฝั่งอังกฤษ ผลิตทางฝั่งจีน ผลิตทางฝั่งเกาหลีนะคะ มีหลายแบรนด์มากเลือกใช้ นะคะ ก่อนจะเลือกใช้ต้องเช็คก่อนว่าได้ ยู เอส เอฟ ดี เอ ไหมนะคะ เช็คก่อนนะคะ หรือว่าได้ เอฟ ดี เอ จากประเทศไทยไหม ต้องเช็คนะคะ บางที่เนี่ยขายในราคาถูกมากเลย ฉีดโบท็อกซ์ในราคา สี่ร้อย บาท หกร้อย บาท double check ที่คุณภาพด้วยนะคะ Photo Rejuvenation เป็นการรักษาด้วยด้วยแสงค่ะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Intense Pulse Light ไอ พี แอล นะคะ หรือจะเป็นตัวเลเซอร์ในในคลื่นความยาวต่างๆนะคะ Oxyfacials นะคะ เป็นการรักษาโดยการที่เราเติมออกซิเจนให้กับผิวนะคะ เมื่อไหร่ที่ผิวเราชุ่มฉ่ำด้วยออกซิเจน เมื่อนั้นเราจะมีความชุ่มชื้นในผิวสูงมาก ริ้วรอยเกิดจากผิวขาดความชุ่มชื้นนะคะ แห้งกร้านนะคะทำให้เกิดร่องนะคะ Ultherapy ค่ะ เป็นการรักษาโดยเครื่อง Ulthera นะคะ หรือจะเป็น carbon peeling ก็คือเป็นการรักษาด้วยด้วยการ peel ผิวนะคะด้วยด้วยคาร์บอนนะคะ ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยเครื่องมือชนิดใดก็ตามอย่าง Ulthera เนี่ยก็จะเป็นการรักษาด้วยคลื่นอัลตราซาวด์นะคะ ก็ต้องใช้ความชำนาญของแพทย์นะคะ เครื่องมือส่วนใหญ่เป็นเครื่องมือที่ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกา ดังนั้น ยู เอส เอฟ ดี เอ ต้องมานะคะ ต้องมีการตรวจเช็ค double check ว่าได้ ยู เอส เอฟ ดี เอ หรือยังนะคะ แล้วแพทย์ที่ใช้เป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญไหม แม้ว่าเราจะรักษาด้วยเครื่องแบรนด์จากต่างประเทศ แต่ถ้ารักษาด้วยคุณหมอที่ขาดความชำนาญในการคำนวณนะคะ พลังงานที่จะใช้กับปัญหาของผิวของเรา ก็อาจจะไม่ได้ผลนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พวกเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ